เพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบห้า กันยานะคะ ว่าดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะ เรามาดูการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การงานดีมากเลย มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีการได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะทำงานกำลังมองหาธุรกิจนะคะ ก็อาจจะทำได้นะคะ หรือคุณกำลังมีแผนทำธุรกิจส่วนตัว หรือบางคนเป็นข้าราชการนะคะ จะสอบข้าราชการก็มีโอกาสติด หรือบางคนสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานด้วยนะ เรามาดูการเงินค่ะ การเงินนะคะ ตอนนี้คุณเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะ อาจจะต้องเอานำเงินไปทำอะไรบางอย่าง เช่นถ้าคุณกำลังทำธุรกิจอะค่ะ คุณอาจจะต้องใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆนะคะ การเงินอาจจะมีติดขัดบ้าง แต่ไม่เยอะนะ เรามาดูเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะ จะมีอาการปวดเมื่อย เหมือน เหมือนคนแก่ ปวดนั่นปวดนี่นะคะ เป็นเหมือนเหมือนโรคเมื่อยนะคะ แล้วก็เหมือนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ อารมณ์ก็จะแบบเหนื่อยๆ นอยๆ เหมือนแบบ ไม่ค่อยมีแรงนะคะ ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า อ่ะในเรื่องของความรักค่ะ ความรักคนโสดเป็น เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะ คุณจะช่างเลือกมากเป็นพิเศษ แต่ยังไม่ได้ปักใจให้ใครเป็นพิเศษเหมือนกัน คุณจะดูดูอยู่ อาจจะเป็นช่วงของการที่แบบดูเลือกเลือก ดูแบบว่าหวานเสน่ห์ หรือบางทีจะอยู่ในช่วงความรักที่ไม่ชัดเจนอะนะคะ คุณมักจะเจอความรักที่ไม่ชัดเจน หรือคุณเองนี่แหละที่อาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับใคร ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะ จะมีคนเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสั่นคลอนได้ด้วยนะคะ หรือคุณดูมีความลับเยอะนะคะ คนรักของคุณอาจจะมีความสงสัยนะ หรือว่าช่วงนี้เขาจะหลงหลงคุณมากขึ้น คลั่งรักคุณมากขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่ควรทำเคล็ดลับเสริมดวงนะช่วงนี้คือทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆนะคะ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำบุญกับคนในบ้านด้วยนะคะ แล้วก็สีนำโชคของคุณเนี่ยจะเป็นสีส้ม สีแดง สีทอง สีเขียวนะคะ เลขนำโชคของคุณเนี่ยจะเป็นเอ่อเลขห้านะคะ หรือเลขสี่ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย